วันที่ 28 พฤษภาคม 2567 นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ที่ทำเนียบรัฐบาล ถึงกรณีผลสำรวจสถาบันพระปกเกล้าที่ผลสำรวจความนิยมของพรรคการเมือง และนายกรัฐมนตรี คะแนนนิยมพรรคก้าวไกลนำพรรคเพื่อไทย ทั้งคนและพรรครัฐบาลจะทำอย่างไร ให้ได้รับความนิยมมากขึ้น นายกรัฐมนตรีระบุตนคิดว่าผลงานอย่างเดียว ที่จะเป็นตัวชี้วัดว่าจะออกมาเป็นอย่างไร แสดงว่าพี่น้องประชาชนยังไม่พอใจกับการทำงานของเรา เราก็ต้องทำงานต่อไป ส่วนคำถามว่าเป็นการสะท้อนที่ประชาชนยังไม่เชื่อมั่นในรัฐบาลใช่หรือไม่ แม้จะผ่านมา 9-10 เดือนแล้ว นายเศรษฐากล่าวว่าเรื่องข้อคิดเห็นของพี่น้องประชาชนเป็นเรื่องที่สำคัญ รัฐบาลต้องเอามาคำนึงและประมวลว่าเรายังทำอะไรไม่ดีพอ ซึ่งอยากจะลงเชิงลึก และเราก็มีโพลของเราเองเหมือนกัน แต่บางเรื่องที่เรายังทำไม่ได้ดีพอ ซึ่งเราเริ่มมีกระบวนการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นราคาพืช ผลการเกษตร ระบบสาธารณสุข ยาเสพติดต่างๆ เหล่านี้ เราได้ทำงานกันอย่างต่อเนื่อง แต่แน่นอน ผลงานยังไม่เป็นที่พอใจ แต่เชื่อว่าเราทำงานอย่างมีความคืบหน้าที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ ทั้งนี้ ให้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ประสานงานกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการปิดเว็บไซต์พนันและรายงานผลอย่างรวดเร็ว และให้กระทรวงการคลัง สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ธนาคารแห่งประเทศไทย และสมาคมธนาคารไทย ตรวจสอบการเปิดบัญชีของคนต่างด้าวอย่างรัดกุม และอายัดบัญชีธนาคารที่กระทำความผิด